โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมานี่ครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิว Texture Pack นะครับเป็นมีแบบแสงเงาแล้วก็ Full HD ด้วยครับแบบโคตรแจ่มโคตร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 ชัดเลยครับโอเคก็เปลี่ยนแนวบ้างเนาะรีวิว mod มาเยอะแล้วเนาะโอ้โหดูน้ำครับ ใส่กิ๊กใช่ไหมโดดฟิว ปุ่มอุ้ยมืดมืด บุ๊บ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 เนี่ย <laughs> โอเคครับก็ สำหรับ Texture Pack นี้ครับก็นี่จะเป็นแบบ Full HD ครับผมเรียกว่า Full HD ละกันเพราะว่ามันเขาเรียกว่าพิกเซลใช่ป่ะไม่รู้ครับมัน128คูณ128นะครับก็คือเนี่ยครับมันโคตรละเอียดละเอียดละเอียดยิบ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 เลยนะครับก็ ปกติครับแบบถ้าเป็น Texture Pack แบบธรรมดาแบบมาจากตัว Minecraft ก็น่าจะเป็นแบบ16คูณ16มั้งมันก็ยังเห็นแบบเป็นเม็ดพิกเซลเลยใช่ไหมอันนี้เป็นแบบ128นะครับอันนี้มันแบบมันจะเป็นแบบเม็ดเล็กมากครับเม็ดพิกเซลครับดู จ้องดูครับจ้องดูดีๆ เห็นเป็นเม็ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหนูแล้วเวลาเขาวาดไงวะเนี่ยฮะอยากจะรู้มันจะวาดยากขนาดไหนโอเคดูยากครับอ๋อโคตรละเอียดนะดูแต่ท้องฟ้าก็เป็นปกตินะใช่ป่ะแล้วก็ Texture Pack นี้ครับก็จะมีแสงเงาด้วยครับดูอย่างต้นไม้ครับก็จะมีเงาครับดู อยู่ในร่มครับช่วงนี้อากาศร้อนโอ้โห ร้อนมากโอ้ยโอเคก็นี่ครับดูหน้าพวกสัตว์ครับดูผมขำแกะสุดแล้วเหมือนเอารูปภาพมาใส่ครับดูหน้าแกะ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 ดูครับ มองหน้าด้วยเว้ย มองหน้า โอเค นี่ครับดูทานตะวันเนาะแล้วก็นี่ครับจะมี skill ใบไม้ขยับด้วยครับโอเคเนี่ยครับดูมีใบไม้ขยับด้วยครับดูครับดูต้นไม้ครับใบไม้ขยับ มีทั้งแสงมีทั้งเงา มีทั้งใบไม้ขยับนะครับใครเครื่องไม่ดีครับเครื่อง lag ได้เลยครับโอเคครับแล้วก็ Texture Pack นี้ครับบางเครื่องจะลงไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เครื่องผมครับเครื่องเก่า ผมเคยลองลงพวก Texture Pack ที่ความละเอียดสูงๆมันลงไม่ได้พอลงแล้ว Block Launcher ค้างครับโอเคก็น่าจะอันนี้ก็เหมือนกันนะเพราะว่ามันความละเอียดก็เท่าๆกันนะครับบางเครื่องก็น่าจะค้างเหมือนกันครับดูครับโอ้ความละเอียด ละเอียดมากโอ้โหดูพวกบล็อกต่างๆครับ เขาเรียกว่าเรียบร้อยครับแต่พวกเครื่องมือเครื่องใช้ครับเขายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับพวกแต่ที่เป็นพวกบล็อกดรอปเปอร์ เปลี่ยนแล้วครับโอเคก็ พวกพืชยังไม่เปลี่ยนนะโอเคก็นี่ครับวิธีการลงครับก็นี่ครับ ให้เราครับโหลดไฟล์ Texture Pack มาครับแล้วก็เข้า Block Launcher แล้วก็กดประแจครับกด Launcher Option โอเค แล้วก็ให้มากดเปิดตรง texture pack นะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กดเนี่ยครับ ตอนแรกยังไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ให้เรากด select ครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือเนี่ยครับ ชื่อไฟล์นี้ครับ texture pack f e l i s อะไรไม่รู้ครับ128คูณ128ครับ เนี่ยครับ ความละเอียดของมันนะ Ultra Realista อะไรไม่รู้ครับ โอเค เวอร์ชัน4.zip นะครับ กดไปครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นข้อมูลต่างๆครับ ก็คือลงได้แล้วครับ โอเค แล้วก็กด back ครับ กด back ให้เรากลับไปหน้านั้นนะครับ โอเค รอสักแป๊บหนึ่งครับ มันก็จะทำการลงอยู่ครับ ฟูฟูฟูโอเค รอแป๊บหนึ่ง มันช้ามากครับ 10 นาทีแล้วนะเนี่ย โอเค นี่ครับ มาแล้วก็นี่ครับ ฟอนต์นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปครับ โอเค แล้วก็ความละเอียดก็เพิ่มเข้ามาครับ เพิ่มความแหลกด้วยครับ โอเค ก็นี่ครับ ลองวางบล็อกก็ได้ ดูครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้า กดเข้า อ๋อ ลืมไป มันเป็น dropper นี่ว่า เอ้า เข้าเยอะ นี่ครับ ลองวางดิน โอ้ ดูแค่ดินครับ เหมือนจริงมากครับ อ๋อโอเคครับ ก็สำหรับ Texture Pack นี้ครับ ใครชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อุ้ย ดูไก่ อยากกิน